นี่เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน พ่อกำลังให้อาหารปลานะคะ ในบ่อปลาแห่งนี้นะคะ พ่อจะเลี้ยงปลาดุกซะส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ยุบยิบยุบยิบมากินอาหารนะคะพ่อให้อาหารปลาอยู่ค่ะ ให้อาหารปลาดุกนะคะเพราะพ่อเอาปลาดุก เรียกว่าลูกปลาเนาะมาเลี้ยงตั้งกี่กี่ตัวห้าร้อยหรือหนึ่งพันตัวนี่แหละต้องถามพ่ออีกทีนะคะ ก็ได้ประมาณสองหรือสามเดือนแล้วล่ะค่ะ พ่อก็ชอบเลี้ยงปลาดุกนะคะ เพราะว่าบ่อที่เนี่ย น้ำจะไม่สะอาดค่ะทุกคนจะเป็นน้ำขุ่นแบบนี้เนาะและอีกอย่างบ่อก็ลึกไปค่ะลึกประมาณ ถ้าถึงขอบเลยนะคะ ก็สี่เมตรนะคะ แต่ถ้าน้ำลึกลงไปตรงนี้น่าจะประมาณ สองเมตรค่ะ ความลึกของน้ำณเวลานี้นะคะ เหลือสองเมตรนะคะ อ่า ตอนนี้พ่อกำลังให้อาหารปลาอยู่ค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะตกดินไปแล้วนะคะยังมีแสงให้พอมองเห็นบ้างนะ ตอนนี้จะเป็นบ้านกลางน้ำนะคะ ทุกคนพักผ่อนได้นอนพักผ่อน มีซิงค์ล้างจานอยู่มุมนี้นะคะ หลังคาเล็กๆเนี่ยค่ะ อ่านะคะ แต่ว่าพอดีวันนั้นน้องเขามานอนพักผ่อนเขาเอาผ้าใบลงก็เลยไม่ได้เปิดผ้าใบขึ้น จริงๆผ้าใบตรงนี้นะคะ เปิดได้ค่ะ แล้วก็มองเห็นทิวทัศน์ได้รอบเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงโดยรอบอะค่ะ มีที่นอนเป็นสัดส่วนนะคะ แบ่งแยกกันไว้นะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ ก็เป็นท่าน้ำเดินลงมารับลมชมวิว แล้วก็ให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่พ่อกำลังให้อยู่ค่ะทุกคน บริเวณท้ายสวนก็จะติดกับเพื่อนบ้านนะคะ เป็นที่นาแล้วก็มีต้นยูคานะคะ เป็นขอบเขตค่ะ และฝั่งนี้รักจังก็ทำเสาตั้งเอาไว้เพื่อที่จะปลูกต้นแก้วมังกร แต่ก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ก็เป็นโครงร่างสร้างเอาไว้ก่อนนะคะอ่าเนี่ยค่ะ ชมวิวทิวทัศน์ไปกับรักจังนะคะ แล้วก็น้องหมามีบุญ น้องมีบุญมาทำไมคะ ระวังตกบ่อนะคะลูก เนี่ยค่ะ มองไม่ปลาดุกนะคะ จริงๆมีปลาดุกตัวใหญ่อยู่ด้วยนะคะ แต่พ่อบอกมองไม่เห็นแล้ว <laughs> ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ